สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นะคะของเมื่อวานแอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ FC ด้วยเนาะ มาตามกันต่อนะคะของวันที่ 29 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเมื่อวานก็ในกลุ่มก็ปังกันไปนะคะสำหรับรูทที่ 7 นะคะ7มา หลายหน่อยเลยนะคะมาตามต่อกันของวันนี้นะคะ วันที่ 29 เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะส่วนท่านไหนรอรัฐบาลไทยนะคะแอดลงในกลุ่มตั้งแต่วันที่ 17 แล้วเนาะ ลงให้ตั้งแต่วันที่ 27 นะคะสำหรับรัฐบาลไทย แล้วก็ใน บ้านสีน้ำเงินเนาะแอดก็ลง บ่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลงบ้านสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 29 นะคะ ตัวเด่นของแอดนะคะแอดให้เด่นไปที่ 3 นะพี่ๆจ๋า เด่นไปที่ 3 8 แล้วก็ 9 นะคะ วิ่งรูดนะคะแอดวิ่งรูดที่ 8 เนาะสำหรับท่านไหนไม่ชอบ 8 ก็นำ3 กับ 9 ไปพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเรามารูดที่ 8 กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 80 81 นะคะ 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 เนาะตามต่อนะคะ ตัวที่แอดเน้นสำหรับใน สูตรเม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานแนวทางเลขธูปก็ปังปังทุกวันเลยนะคะสำหรับเราวัฒนาวันนั้นก็มาเหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับรูดที่ 8 นะคะ ตัวที่แอดเน้นแอดจะเน้นไปที่ 81 นะคะ 82 83 84 นะคะ 87 แล้วก็ 89 เนาะแนวทางของแอดในสูตรเม็ดเดียวก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าหากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ